อ่าวันนี้มา แข็งแรง แข็งแรง นี่ จริงๆวันนี้ทำคลิปขำๆนะคะ อยากให้รู้ว่าเคาน์เตอร์ของเราแข็งแรงอ่า นี่ค่ะ นี่ อันนี้ต้องบอกนะคะว่าก่อนที่จะคัดคนมานั่งบนเคาน์เตอร์อันนี้นี่ผ่านการประกวดแล้วก็คัดแล้วคัดอีกเป็นร้อยคนนะคะ เข้ารอบมาสามคน อันดับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาอยู่ในคลิปนะคะ เลือกแล้วอยากเป็นทำคลิปตลกๆให้ลูกค้าดูว่าของเราแข็งแรง ลูกค้าบางคนถามคุณยิ้มว่า เคาน์เตอร์หนักเท่าไหร่ บางครั้งเราตอบไม่ได้ว่าหนักเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าแข็งแรงไหมก็อย่างที่เห็น มันแข็งแรงในระดับถ้าคุณเอาไปวางแล้วมันไม่เขยื้อนไปไหนง่าย ๆ แต่มันสามารถยกย้ายไปได้เวลาที่คุณอยากจะย้าย อยากจะ renovate ออฟฟิศอยากจะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนมุมในการวางเคาน์เตอร์ งานของเรายืดหยุ่นกว่างาน built-in ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงพบกันคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวมาอัดแนะนำนะ บ๊ายบาย